คืนนี้เป็นคืนที่เงียบสงัด ถนนสายเปลี่ยวทอดยาวไปท่ามกลางป่าไม้หนาทึบ มาโนชกำพวงมาลัยแน่น ขับรถไปตามเส้นทางที่ไฟถนนกระพริบเป็นระยะ เขาเพิ่งออกจากจังหวัดขอนแก่น หลังจากประชุมงานที่กินเวลานานกว่าที่คาดไว้ แม่ง ดึกขนาดนี้แล้ว เขาพึมพำ ขณะที่เข็มน้ำมันชี้ไปที่ขีดสีแดง เขากวาดตามองหาปั๊มน้ำมัน แต่สองข้างทางมีเพียงต้นไม้สูงตระหง่าน เงาของกิ่งก้านยาวเหยียดคล้ายแขนผีที่กำลังเอื้อมมาหาเขา เสียง GPS ดังขึ้น ปั๊มน้ำมันข้างหน้าซ้ายมือ ห่างจากจุดปัจจุบัน3 กิโลเมตร มาโนชถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วเร่งเครื่องขึ้นเล็กน้อย ขณะที่สองตาจับจ้องไปข้างหน้า เมื่อขับมาถึงปั๊มน้ำมัน ก็เกือบตีหนึ่งแล้ว ที่นี่เป็นปั๊มเก่าๆไร้ชื่อ มีเพียงแสงไฟสีส้มมัวๆส่องสว่างอยู่ มันดูเหมือนปั๊มที่ถูกทิ้งร้างมากกว่าที่จะใช้งานได้ เขาชะลอรถ พลางมองไปรอบๆ มีร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กตั้งอยู่มุมปั๊ม หน้าต่างกระจกสะท้อนภาพเงาของเขาเอง ด้านในนั้นมีพนักงานหญิงสูงวัยนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ มาโนชเดินเข้าไปหาเธอ ผมขอเติมน้ำมันเต็มถังครับ หญิงชราเงยหน้ามองเขา สีหน้าของเธอดูเหมือนจะกังวล เธอรับเงินจากเขา แต่แล้วเธอกลับหยิบแผ่นกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งยื่นให้ อ่านซะ แล้วทำตามทุกข้อ ถ้าอยากออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย มาโนชขมวดคิ้ว เปิดกระดาษอ่าน ข้อที่ 1 หลังจากเติมน้ำมันเสร็จ ห้ามมองกระจกหลังเกิน 5 วินาที ข้อที่ 2 ถ้าเห็นเด็กผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างปั๊ม ให้รีบขึ้นรถแล้วขับออกไปโดยไม่ต้องลังเล ข้อ 3 หากมีใครมาเคาะกระจกรถตอนคุณกำลังออกไป ห้ามลดกระจกลงเด็ดขาด และข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย หากได้ยินเสียงกระซิบในรถ จงอย่าไปสนใจแล้วขับต่อไป ห้ามหันกลับไปมอง บ้าอะไรเนี่ย หญิงชรายิ้มจางๆ แค่ทำตามก็พอ มาโนชหัวเราะ คิดว่าเธอคงเล่นมุกขำๆ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จ มาโนชกลับขึ้นรถ กำลังจะออกรถ แต่แล้ว เขากลับเหลือบมองไปที่กระจกมองหลังโดยไม่รู้ตัว เขากลับเห็นบางสิ่ง มันเป็นเงาดำลางๆ เคลื่อนผ่านกระจกมองหลังไปทางห้องน้ำของปั๊ม เขาจ้องมองค้างมันอยู่นานเกิน5 วินาที ทันใดนั้น รถทั้งคันก็สั่นสะเทือน ไฟหน้ากระพริบทีๆ เครื่องยนต์สะดุด เขาตกใจรีบหันกลับมามองข้างหน้า ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเหลือบไปเห็นบางสิ่งที่ริมปั๊ม เด็กผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น เธอยืนนิ่ง หันมาทางเขา ดวงตาสีดำกลวงโบ พร้อมรอยยิ้มที่กว้างผิดธรรมชาติ เหี้ยแล้ว มาโนชเหยียบคันเร่งสุดแรง พุ่งออกจากปั๊มโดยไม่สนใจอะไรอีก เสียงเคาะกระจกดังขึ้นทางฝั่งคนขับ มาโนชหลับตาปี๋ มือกำพวงมาลัยแน่นจนนิ้วแทบซีด เขาจำได้ว่ากฎข้อที่3บอกให้ห้ามลดกระจกลงเด็ดขาด เสียงเคาะหนักขึ้นและดังขึ้นกว่าเดิม เขาไม่กล้าหันไปมอง แต่หางตาเห็นเงาสะท้อนบนกระจกเป็นมือซีดเผือดแปะอยู่ ทันใดนั้น มาโนชเปิดประตูให้ฉันหน่อย เสียงกระซิบดังขึ้นจากเบาะหลัง ไม่ ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง กูอยู่คนเดียว เขาตะโกนใส่ตัวเอง แต่เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากข้างหูของเขา มาโนชตัดสินใจเปิดวิทยุ เร่งเสียงให้ดังที่สุด เพื่อกลบเสียงนั้น แล้วเหยียบคันเร่งจนมิด เมื่อมาถึงที่พัก มาโนชรีบลงจากรถ เดินเข้าเช็คอินโดยไม่พูดอะไรกับใคร ขอห้องที่ไม่มีกระจกครับ เขาพูดเบาๆกับพนักงาน พนักงานหนุ่มขมวดคิ้ว แต่ก็ยอมให้ห้องหนึ่งที่มีเพียงแค่กระจกห้องน้ำ มาโนชปิดประตู ล็อกกลอนทุกจุด แล้วทิ้งตัวลงนอน ทุกอย่างเงียบสงบจนกระทั่งเสียงก๊อกแก๊กจากห้องน้ำดังขึ้น หัวใจของมาโนชแทบหยุดเต้น เขาจำได้ว่ากฎไม่ได้พูดถึงกระจกของโรงแรม เขาค่อยๆลุกขึ้นไปยังห้องน้ำ เปิดไฟและเปิดประตูเข้าไป กลับไม่พบอะไรอยู่ในนั้น แต่ในกระจกเหนืออ่างล้างหน้า เขาเห็นเงาของตัวเองยืนอยู่ในกระจก แต่ร่างกายนั้นไม่ได้ขยับตามเขา ขับรถสนุกไหม เสียงกระซิบดังขึ้นจากร่างในกระจก แล้วร่างนั้นก็ก้าวออกมา วันต่อมา พนักงานของโรงแรมมาเคาะห้องของมาโนชแต่ไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเปิดเข้าไปข้างใน พวกเขาพบว่าห้องอยู่ในสภาพปกติ ยกเว้นกระจกบานหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยรอยมือสีดำ และเมื่อมองเข้าไปใกล้ๆ พวกเขาเห็นเงาของชายคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ในนั้น และเงานั้นไม่ใช่มาโนชพนักงานโรงแรมมองกระจกอย่างสับสน พวกเขาเห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ในนั้น ชายในเงากำลังยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย พนักงานหนุ่มคนหนึ่งพึมพำ ก่อนจะยกมือขึ้นแตะกระจก เงานั้นกระตุกตัวเองเข้ามาใกล้กระจก จนเหมือนจะพุ่งออกมา พนักงานผงะถอยหลังจนล้มลงกับพื้น แต่เมื่อพวกเขาตั้งสติกลับมามองอีกครั้ง กระจกกลับสะท้อนเพียงเงาของพวกเขาเอง กูว่าเรารีบแจ้งผู้จัดการเถอะ พนักงานอีกคนหนึ่งพูดขึ้น ไม่นาน ตำรวจก็ถูกเรียกมา แต่สิ่งที่พวกเขาพบ กลับทำให้ทุกคนขนลุกขึ้นกว่าเดิม มาโนชยังอยู่ในห้องนั้น แต่เขานั่งอยู่ที่ปลายเตียง ใบหน้านิ่งเฉย ดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนไร้สติ เขายังหายใจ แต่ร่างกายไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เหมือนวิญญาณถูกดูดออกไปแล้ว เหลือเพียงร่างเปล่าๆเท่านั้น มาโนชหลังจากถูกพบตัว ก็ได้ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลจิตเวช แพทย์วินิจฉัยว่าเขาอยู่ในสภาวะที่ร่างกายแข็งค้าง ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดๆ สิ่งที่น่าขนลุกคือ คืนแรกหลังจากที่เขาเข้ารับการรักษา พยาบาลที่เข้าไปตรวจดู กลับเห็นว่าเขากำลังนั่งยิ้มกว้างอยู่ที่เตียง ขับรถสนุกไหม เสียงแหบแห้งของมาโนชดังขึ้น ทั้งที่เขาไม่ได้ขยับริมฝีปากเลยแม้แต่น้อย พยาบาลเห็นดังนั้นก็ตกใจรีบออกจากห้องมา และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปเฝ้าดูเขาตอนกลางคืนอีกเลย หลายเดือนต่อมา ปั๊มน้ำมันแห่งนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิม หญิงชราที่ยื่นกระดาษกฎให้มาโนชก็ยังทำงานอยู่ที่นั่น เธอพบเห็นลูกค้าหลายรายที่ไม่เชื่อในกฎเหล่านั้น และพวกเขาก็ไม่เคยได้กลับมาเยือนที่นี่อีกเลย วันหนึ่ง มีรถคันใหม่ขับเข้ามา คนขับเป็นชายหนุ่ม อายุราวๆ30 ปี เขาสวมแว่นกันแดด มาด้วยรอยยิ้มกว้าง น้ำมันเต็มถังครับ หญิงชราจึงหยิบกระดาษกฎให้เขาเหมือนกับเช่นเคย ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขากลวงโบ กฎพวกนี้มันเก่าไปแล้ว เพราะตอนนี้ กูเป็นคนตั้งกฎใหม่ จากนั้นไฟในปั๊มก็ดับลง ปั๊มน้ำมันจมดิ่งสู่ความเงียบงัน ไฟทั้งหมดดับลงในชั่วพริบตา เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่าน หญิงชราเบิกตากว้าง สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เธอทำงานที่ปั๊มน้ำมันนี้มานานหลายปี เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่ปกติ และสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเธอในตอนนี้ มันผิดแปลกไปจากทุกครั้ง คุณเป็นใคร?
เธอเอ่ยเสียงแผ่วเบา ขณะที่มือค่อยๆเลื่อนลงไปใต้เคาน์เตอร์เพื่อหยิบของบางอย่าง ชายหนุ่มในแว่นกันแดดยังคงยิ้มกว้าง จำผมไม่ได้เหรอ เขาถอดแว่นออก หญิงชราตัวแข็งทื่อ มันคือมาโนช เป็นไปไม่ได้ มาโนชควรจะอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชไม่ใช่เหรอ เป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แต่ทำไมตอนนี้เขากลับมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ในร่างที่เต็มไปด้วยชีวิต หรือนี่อาจจะเป็นสิ่งอื่นที่อาศัยอยู่ในร่างของเขาแทน เขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เคาน์เตอร์ ผมอยากเติมน้ำมัน เสียงของเขาเรียบเฉย แต่มันฟังดูแปลก เหมือนเสียงของหลายๆคนพูดซ้อนกัน หญิงชรากำมือแน่น เธอไม่ควรปล่อยให้เขาขับออกไปจากที่นี่ เธอเปิดลิ้นชักออก หยิบพระเครื่องเก่าๆออกมา หวังจะใช้มันหยุดสิ่งที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้า แต่มาโนชหัวเราะ <laughs> ของแบบนั้นใช้กับกูไม่ได้หรอก จากนั้นเขาก็เอื้อมมือมาหยิบกระดาษกดที่เธอยื่นให้ ฉีกมันออกมาเป็นชิ้นๆ กูจะเป็นคนตั้งกฎใหม่